กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกาตัวหนึ่งกำลังบินหาน้ำในวันที่อากาศร้อนจัด มันบินจนใกล้จะหมดแรงแล้ว เฮ้อ ทำไมวันนี้อากาศมันร้อนจัง หิวน้ำจังเลย จะไปหาน้ำจากไหนได้บ้างเนี่ย น้ำอยู่ไหนนะ น้ำอยู่ไหนเอ่ย ฮ่า เหนื่อยจัง บินมาตั้งนานแล้ว หาน้ำไม่เจอเลย เอ๊ะ นั่น น้ำนี่ เมื่อเจ้ากาเจอน้ำ มันก็รีบบินไปหาน้ำทันที ในที่สุด ฉันก็เจอน้ำแล้ว เจ้ากาพยายามดื่มน้ำที่อยู่ในเหยือก มันพยายามอยู่ตั้งนาน แต่ก็ไม่สามารถที่จะดื่มน้ำในเหยือกนั้นได้ เหนื่อยจัง ทำไมมันดื่มไม่ได้เนี่ย เอ๊ะ นั่น ก้อนหินนี่ ลองเอาก้อนหินไปใส่ในเหยือกน้ำดีกว่า ว้าว น้ำเพิ่มขึ้นแล้ว ไปเก็บมาใส่เพิ่มอีกดีกว่า เมื่อเจ้ากาเห็นว่าการเก็บหินไปใส่ในเหยือกทำให้น้ำเพิ่มขึ้น มันก็เลยเก็บไปใส่เรื่อยๆ จนสามารถดื่มน้ำได้ ในที่สุดฉันก็ดื่มน้ำได้แล้ว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น